สวัสดีค่ะ วันนี้พามา ชมวิธีการปลูกผักนะคะ แบบง่ายๆสำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ที่อยากจะปลูกผักไว้รับประทานเองแบบง่ายๆค่ะ มาชมกันเลยค่ะ ดินที่ใช้เพาะผักนะคะ ก็เป็นดินพีทมอส เพราะเขามีแร่อาหาร แล้วก็เป็นดินที่ ฝุ่นละเอียดนะ ก็จะขึ้นง่าย เราใช้ดินพีทมอสนะคะ นี่เทลงไปในหลุม หรือเราจะเพาะแบบนี้ก็ได้นะคะ หลุมเพาะอีกทีนึงเราไม่อยากทำหลายขั้นตอนวันนี้เราจะเพาะแบบนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นเม็ดผักสลัดเรดเรนโบว์นะคะ นี่ อันนี้ก็เป็นเม็ดของเขา วันนี้เราจะเพาะผักเรดเรนโบว์นะคะ วิธีเพาะเราก็ คืออย่างนี้ นี่ นี่ทำเป็นรูก่อนนะคะ และนี่ก็คือเม็ดของเขาสีดำ เราจะใส่หลุมละสองเม็ดนะคะ เพื่อกัน ไม่งอกค่ะ จริงๆใส่เม็ดเดียวก็ได้ แต่วันนี้เราจะใส่หลุมละสองเม็ด นี่ ใส่ลงไปแล้วก็กลบนะคะ สองเม็ด เราเพาะหลายอย่างนะคะ ผักเคลเราก็เพาะนะคะ ถาดนี้เป็นผักเคลกับ เอ่อ ผักเคลกับเคลไดโน แล้วก็ อะไรอย่างจำไม่ได้ เราวันนี้เราผักเพาะเพาะผักสองถาดนะคะ แล้วเราเดี๋ยวเราจะมาทดลอง เพาะเม็ด พริกหวานที่เราซื้อมาจากตลาด นะ เราซื้อมากินแล้วก็เก็บเม็ดไว้ ก็จะลองดูว่าเขาจะขึ้นไม่ขึ้นนะ ตอนนี้เราก็ใส่เมล็ดพันธุ์ในหลุมเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมา พ่น ไปน้ำให้ชุ่มผักเพราะว่าดินที่เขาอุ้มแล้ว นี่เราต้องผักก็เป็นเคลผักอะไรบ้าง เราจะมาปลูกผักไว้ปลูกเป็นตอนนี้ผักที่เราเพาะก็อายุได้ แปดวันนะคะ นี่ บางหลุมก็ขึ้นเยอะมากเลย พยายามใส่สองเม็ดนะคะ แต่ก็บางทีก็ร่วงลงไป นี่ ตรงนี้ก็เป็นผักเคลนะคะ ผักเคลนี่อยู่ในร่มมากๆ เขาก็จะยืดนะคะ วันนี้เราเอามาให้รับแสงแดด แล้วนะคะ ไม่ได้แดดเต็มวันนะคะ แดดค่อนข้างครึ่งวัน หรือแดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้เราเอามา ออกแดดแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ผักเคลนี่เขาเริ่มยืดยาวแล้วนะคะ ส่วนผักสลัดเนี่ยยังค่ะ ตอนนี้ผักเราพร้อมลงดินแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาต่อแปลงปลูกผักกันนะคะ เราซื้อมาจากในเพจนะคะ ก็อุปกรณ์เขาก็จะมีให้เราเป็นท่อนะคะ แล้วก็ข้อต่อ นะคะ ข้อต่อ แล้วก็ท่อสำหรับขา นี่ก็จะเป็นถุง เป็นแบบกระสอบเย็บนะ เรามาลองต่อแปลงปลูกผักกันนะคะ ก็คิดว่าจะปลูกผักสลัดนะคะ เราเพาะไว้ได้หลายวันแล้ว ก็ผักสลัดที่เราปลูกเพาะไว้เนี่ยก็อยู่ก็ใหญ่แล้วนะพร้อมที่จะลงแปลงได้แล้วนะคะ อันนี้ก็คนพื้นที่น้อยนะก็สามารถ ปลูกได้ค่ะ ก็จะเป็นข้อต่อ ข้อต่อข้อต่อนะคะ นี่ ใส่ เราต่อไปหนึ่งแปลงนะคะ สำหรับคนมีพื้นที่น้อยนะคะ ที่ไม่มีพื้นที่ปลูกผักเราก็สามารถเอามาปลูกได้ อันนี้ก็จะเป็นสามทางนะคะ เราไม่ใส่กาวนะคะ ถ้าใส่กาวก็จะติดแน่นค่ะ แต่เราไม่ได้ใส่กาวสำหรับถอดเก็บได้เนาะ ไม่จำเป็นต้องใส่กาวก็เลยหลุดง่าย โอ้ยหลุดแล้ว เท่านี้นะคะ เราจะได้แปลงผักแล้วค่ะ เราต่อแปลงปลูกผักเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในขั้นตอนเตรียมดินนะ เราจะเอากับมะพร้าวที่ได้จากเครื่องปลูกของเล่นกล้วยไม้ที่เราทิ้งนะคะ เอามาใส่นะคะ เพื่อประหยัดดินเพราะว่าลึกมาก แล้วก็ จะได้โปร่งระบายน้ำได้ดีด้วย เราจะใช้กับมะพร้าวแบบนี้นะคะ ก่อนที่เราจะใส่ดินลงไปนะคะ จะทำให้ดินเขาโปร่งระบายน้ำได้ดีนะคะ ถ้าเราไม่ใช้กับมะพร้าวแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่กับมะพร้าวสับทั่วไปธรรมดาเลยค่ะ ใส่รองพื้นไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ดิน ดินของเราก็เป็นดินถุงธรรมดานี่แหละค่ะ ดินผสมใบก้ามปูค่ะ แล้วเราจะใส่ด้วยปุ๋ยคอกนะคะ อันนี้ก็เป็นขี้ไก่ค่ะ คลุกเคล้ากันนะคะ จะได้ธาตุอาหารให้กับผัก ตอนนี้นะคะ เราก็เอาดินโรยหน้าไปอีกหนึ่ง หนึ่งชั้นนะคะ โรยนิดนึงนะคะ แล้วก็เกลี่ย เกลี่ยเขาให้ทั่ว ตอนนี้ก็เราก็พอปลูกแล้วนะคะ รดน้ำสักนิดนึงนะ เพื่อให้เขาชุ่มชื้นนิดนึง เสร็จแล้วทำการปูฟางนะคะ ปูฟาง เพื่อที่เราปลูกผักสลัดแล้วเนี่ย เวลารดน้ำเขาจะได้ไม่กระเด็นขึ้น แล้วก็ให้เขาชุ่มชื้นเวลารดน้ำด้วย เวลาเรารดน้ำนะคะ บางที ดินเขาก็จะกระเด็นมาโดนใบของผักสลัดนะ ถ้าเราปูฟางเนี่ย ดินเขาก็จะไม่ค่อยกระเด็นมาโดนนะคะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นก้าผักสลัดของเราค่ะ พร้อมปลูกแล้วนะคะ มาปลูกกันเลย นี่นะคะ เจาะรูค่ะ เว้นช่องไฟเขานะคะ แล้วรอให้เขาโต ห่างประมาณหนึ่ง ก็ถาดนึงก็จะปลูกได้ประมาณสามแถวนะคะ เราก็จะมีทั้งผักสลัดที่มีสีแดงแล้วก็สีเขียวนะคะ นี่นะคะ เว้นช่องไฟนะคะ เวลานั้นเขาโตเนี่ย กอเขาจะใหญ่ ตอนนี้เราปลูก ผักสลัดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็มารดน้ำค่ะ เราจะรดน้ำตามหลุมนะคะ ให้ชุ่มค่ะ แล้วเราก็จะมารอดูนะคะ ว่าผักสลัดกี่วันจะได้รับประทานกันค่ะ ตอนนี้ผักสลัดที่เราปลูกก็ได้ห้าวันแล้วนะคะ เริ่ม ใหญ่ให้เราเห็นนะ วันนี้เราจะมารดน้ำนะคะ ก็ผักสลัดเนี่ยเขาชอบแดดค่ะ ตรงนี้ก็จะมีแดด ประมาณครึ่งวันฝ่าๆนะคะ ตอนเช้าก็ได้รับแสงแดดยามเช้า ตอนนี้ เป็นช่วง เจ็ดโมงนะคะ นี่ค่ะ ก็เริ่มใหญ่แล้วนะ ใหญ่อย่างเห็นได้ชัดแต่วันที่เราปลูกวันแรกเลยนะคะ อันนี้คือ Green Red Oak ส่วนต้นนี้คือ Green Oak ต้นนี้คือ Green Cos นะคะนี่ ก็พอจำได้แล้วค่ะ อันนี้เรารดน้ำนะคะ รดแบบนี้ รดให้ชุ่มนะคะ รดวันละครั้งค่ะ ตอนนี้ผักสลัดของเราก็ปลูกได้ ยี่สิบสอง วันแล้วนะคะ นี่ค่ะ งามมากเลย ต้นนี้คือ Green Oak นะคะ ต้นนี้คือ Red Rainbow ค่ะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็คือ Green Cos นะคะ นี่นะ แปลงนี้ แปลงนี้เราปลูกจาก ดินที่เราหมักไว้ หนึ่งเดือนนะคะ ที่เราหมักเอง ส่วนแปลงนี้ นะคะ ก็ใหญ่พอสมควรแต่สู้แปลงนู้นไม่ได้นะคะ ดูจาก Green Oak แล้ว ก็แปลงนี้จะเป็น ดินถุงนะคะ ที่เรา ปรุงกับ ปุ๋ยคอกนะคะ ก็ ก็พอปลูกได้นะคะ ใช้ได้อยู่ แล้วเราก็รดน้ำจากน้ำคลองนะคะ เราไม่ได้รดน้ำบาดาล เพราะว่าน้ำบาดาลเนี่ย จะทำให้ให้ผักโต การใช้ น้ำบาดาลรดน้ำต้นไม้นะคะ ควรใส่ถังไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วค่อยมารดนะคะ จากประสบการณ์จากตอนน้ำเค็มจากสวนกล้วยไม้ของเรา นะคะ เพราะว่า จะต้องแช่ใส่อ่างไว้หนึ่งคืน เราถึงจะไปพ่นรดกล้วยไม้นะคะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ไม่มีพื้นที่ปลูก ต้นไม้หรือมีพื้นที่น้อยๆนะคะ ก็สามารถ เอามาปลูกผักกินเองได้นะคะ ก็จะ ทำให้เราได้กินผักสดใหม่กรอบแล้วก็ปลอดสารด้วยค่ะ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ